พ่อจะเกินกันแล้วนะ
เพียง ภะคะวะโตอะระหะโต เด็กคาถาหน่อยลูก
<laughs> เก่งมากอะ ทำไมร้อนจังเลย
จะบอกไปโรงเรียน
ไปมันไปกินต่อเลย
จะมามันมืดจัง
เฮ้ยเมื่อกี้ต่อยแล้ว
กินไปกินไปเถอะบ๊ายบาย
กดบังให้เลย
โอ้ยบ้านพังบ้านพัง
วาย อยาก
เดินแรงหรือเปล่า
อยากอยากอ่านนี้อีกอัน ไม่ ไม่โหวตไม่โหวตต้องปิดก่อน ไม่โหวต
เอาไปถ่ายได้ไหม
เดี๋ยว ถ้า ถ้ายายาปิด
อ่ะอย่ายอมปิดอ่ะอย่ายอมปิด
เข้าไปแล้วยายปิด
ไม่โหวต ไม่เชื่อ ฉันทำที่ไม่ไว้ใจเธอ ปิดประตูเลย ตอนนี้รออีก
แชมป์
สาม
ไปขัดขวางเครื่องบินลงหน่อยเหรอ
ชั่วโมง ถึงจะ
ไปขัดขวางเครื่องบินเขาจะจอดไปแกล้งเขาหน่อย
ถึง
ตอนนี้เครื่องบินอยู่ไหนแล้วคะ
ไปเขย่าเครื่องบินหน่อยพายุเข้า
อยู่นี
แชมป์ไปเขย่าหน่อยพายุเข้า
่
อยู่นี่
ถึงไม่บอก
พายุเข้าหรือยังเอ่ยพายุเข้าหน่อยค่ะแชมเปญมาเขย่ากล่องเลยเร็วลูก
เขย่ากล่องเร็วพายุเข้า
อายุยังไม่ค่ะ
นั่นไง นั่นไงพายุขึ้นแล้ว
อ่า อายุยังไม่บอกมันเป็นเองแล้ว
เขย่าเขย่าเลย
มันไปแล้ว
เขย่ารีโมทอยู่
พ่อแจ็คดู
พายุเข้าแล้วค่ะ
ยังไม่ทันทำเลย
ลูกเรือกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่นะคะ
ไม่โอเค
น้องเชอนั่งอยู่กับที่หรือเปล่า
นั่นอยู่กับพี่มาโพด
นั่งอยู่กับที่มาเปิด
โอ้หัว
<laughs> จะกระตู้
เออแอร์โฮสเตสเขามาเสิร์ฟอาหารไหมเขามาเสิร์ฟข้าวหรือเปล่า
มา กดได้เวลาออกแล้ว ยังไม่เอาพายุยังไม่เข้า อ๋อมันถึงแล้ว
มาถึงค่ะออกมาค่ะ
พายุเข้าเองด้วย
ออกมาทำอะไรต่อคะ
ก็ข้าปลามัน
ก็เข้าไปเหมือนเดิม
ยังไม่ทันทำทำไมพายุมันเป็น ใครทำมาเชิญ
พี่เปนเข้าไปด้วยเลย
ไม่เอา
พี่แชมป์เป็นพายุ
ห้ามมีพายุ
พี่เปนมาเป็นพายุหน่อยเร็ว
นี่มาก่อนทำไมมีพายุเข้าเร็วจังเนี่ย
ขนาดนี้เครื่องบินกำลังออกเดินทาง ตอนนี้ถึงกลางทะเลทราย
เมื่อไหร่พายุจะเข้า
ตอนนี้กำลังเข้าสู่พายุ แชมเปญไปแล้วไปเป็นพายุให้หน่อย
มา ตักขยะเองกุ๊กกุ๊ก
อะไรนะคะ
คุกคุกอ่ะ
จะให้เราเอง
โอ
ทำทำทำ
้ ว้ายพายุเข้าแล้วค่ะตอนนี้ เครื่องบินลงจอดไม่ได้แล้วค่ะ
พายุ ถ้าเหมือนงูกับหนอนอ่ะ เหมือนงู
<laughs> โดนตัว
ทำ
อ้าวเออตกใจหมดเลย
มาทางนี้
เออเลย
เจอพายุเข้า
พี่ปบเป็นพายุแล้ว
ป้าประตูปิดอยู่ ข้างหลังประตูเลยเหรอ
ให้ว่า ให้ว่าบอกให้ว่าบอกให้ว่าตาก่อนน้องเตอน้องพี่จะไม่อ่ะต้องรอดตรงนี้ โดดโดดไปก่อน
มาโปรดไปเร็วมาก
ทำไมเธอเร็วขนาดนี้ น้องเธอยังปิดมาได้เลย
มาต้องนั่งกันแล้ว
ต้องนั่งเครื่องบินก่อนจะกลับมาอยู่ที่เดิมกลับไปแล้วค่ะลูก
เอาแบบนึงนะจ๊ะ
จ้า รอได้ค่ะ
มันเราไม่ได้ ไฟอยู่ตะข้าแล้วเหรอแม่
พายุจะเข้าแล้วค่ะ เข้าบ้านค่ะ
มันคือบ้านของพวกเราสองคน
มันคือบ้านของพวกเราสองคน
มันคือบ้าน
ให้ยายปิดได้ไหม
ให้ยายปิดให้ไหมลูก
ปิดเองเหรอ
อยากให้ยายยอมปิดมาก
เอาโอเค
โอเค พยายามแล้วไม่ได้ให้ยายปิดให้ค่ะ
ให้ยายปิดให้แล้วนะ
น้องเชออยู่ไหนเอ่ยตอนนี้ ไหนคะจ๊ะเอ๋เลย ว้าว
ไม่ตา อันนั้นไม่ตา ไม่
ไม่ต้องเหรอ
มันไม่ตา แต่ยายยอมบอกแล้ว
เดี๋ยวรอรอแป๊บ อันนั้นไม่ได้ อันนั้นมันแกะไม่ออกต้องทำใหม่ค่ะลูก
แกะไม่ออกลูก
ไม่เออ